โอเคครับมาไงครับวันนี้รถเป็นอะไรครับ
มีอาการวูบครับ
อ๋อ ครับแล้ว
ขับไปวูบแล้วก็บางทีก็ดับไปเลยดับไปต้องสตาร์ทใหม่
อ๋อ ครับครับ โอเค โอเคโอเคเดี๋ยวให้ช่างบอมดูให้ครับวันนี้ ช่างไงช่างบอม
ต้องสตาร์ทลองดูก่อนนะ
ครับผมครับผมเรานี่ช่าง
ตอนแรก ต้องเร่งดูว่าอาการมัน
อ๋อ
วูบครับอันดับแรกเราต้องดูก่อนนะครับว่าในถังน้ำมัน
ครับ ครับผม
มันมีน้ำหรือเปล่า
ครับครับครับเดี๋ยวขอช่างบอมเช็คก่อนครับ ในถังน้ำมันมีน้ำมันครับ ครับผม อย่าบอกนะว่าช่างบอมจะเอาไฟมาส่องดู
ไม่เอาสายมาดู
อ๋อโอเคโอเคครับ เดี๋ยวช่างบอมจะเอาสายมาดูด น้ำมันครับผม ดูดเพื่ออะไรครับ
ดูว่ามันมีน้ำหรือเปล่าครับ
อ๋อครับผมครับผมครับดูช่างบอมการดูด นี่ครับการดูด ใช้ขวดครับใช้ขวด
ต้อง ดูดไม่ได้ต้องดูดสดเลย
ใช้ปากครับ นี่ช่างบอมเขาถนัดใช้ปากครับ เอาปากอม
โอ้น้ำมีน้ำจริงๆนะ
ครับผมนี่ครับนี่ครับ เอ้ย ปกติรถสกูปปี้นี้จะมีอาการอย่างนี้บ่อยนะครับ
ซูเมอร์ซูเมอร์ ซูเมอร์
อ๋อซูเมอร์เหรออ๋อโทษทีโทษทีโอ้ย
ดู
โอเคโอเคครับ
มีคันนึง ไปไม่เจออีกคันนึงมีก็คือ
อ้าวตอนนี้ช่างเสือจัดการให้ครับ วันนี้ มาเยอะครับ
มาดูนี่มาถ่ายดูนี่มันมีน้ำเต็มเลยเนี่ย
อ้าวโอเคครับโอ้ลืมโทษครับโทษครับ
เนี่ยอาการที่มันวูบอ่ะ
อ๋อนี่ไงครับน้ำ ไม่ใช่น้ำมันนะครับมันเป็นน้ำเข้าไปอยู่ในถังน้ำมัน
อยู่ที่แก้ว
มันเข้าไปยังไง คนผมจอดตากฝนนั่นไง
หยด จาก ฝนมันจะมาเข้าตรงฝาเนี่ยครับ
จำได้แล้ว ท่อไหลลงก็ซึมเข้าไปครับ
ใช่ไอ้ท่อมันมีท่อระบายอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ นี่ครับ
ดินมันไปตันรูตรงเนี้ย
อ๋อ
ทำให้น้ำมันท่วมตรงนี้แล้วน้ำมันก็ซึมเข้าไปตรงถัง
โอเคครับฝา
อย่างเราดินมันเยอะไงดินมันเป็นไปอยู่ในท่อ
น้ำเยอะมากเลย
ขอสัมภาษณ์เจ้าของรถหน่อยครับเป็นมากี่วันแล้วครับอาการแบบนี้
เป็นมาเป็นอาทิตย์แล้วครับผมก็เลยจอดไว้ไม่ได้ใช้มา3-4 วันก็เลยเอามา เดี๋ยวจะเอามาซ่อมอยู่ ว่า
ครับผม
ยังไง
ครับครับเดี๋ยวให้ช่างเขาดูให้นะครับ
โอเคครับ
โอเคครับ เดี๋ยวรอกันครับ นะครับมาดูที่ช่างบอมครับ
เอาขวด
อ้าวแล้วนี่เป็นใครอะครับโอ้ยพี่ใบครับ
เอาให้เขาดู
นี่ครับ โอ้
น้ำมันเยอะมากเลย มันมีน้ำ
อ๋อ ดูดีๆครับมันจะมีน้ำปนน้ำมันนะครับ ต้องดูดีๆครับ
เยอะมาก
น้ำผสม น้ำเข้าไปผสมกับน้ำมันครับ ทำให้เวลาบิด น้ำมันชักน้ำเข้าไปในห้องเครื่องครับ เกิดอาการ วูบ ครับผม มี ปิดฝาไหมครับหรือว่ายังไงครับ อ้าวพี่ใบ
ไปไหน
ฝามา
หลังจากที่เอาน้ำออกแล้วมันยังวูบอยู่นะครับเราจะมา ทำการ หรือปั๊มออกมาเช็คนะครับ อาจ ต้องทำความสะอาดเพิ่มครับ ทีนี้ก็ ถอดออกไปก่อน บอกลมอยู่ใส่บอกลม บอกยัง
บอกเขาตัวว่าตรงนี้ตรงนั้น
ต้องถอดน็อต4ตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ต้อง ถอดปลั๊กออกครับ เพื่อจะเอา ปั๊มออกมาดูครับ ถอด เสร็จแล้วก็เอา เหล็กออกก่อนครับ ก็เอา ทำการถอดปั๊มออกมาดู โอ้โห
จะถอดยากหน่อยนะครับปั๊มมันอยู่แคบๆ มันจะมี
ข้างในนี้มี
ปุ่ม ไว้ลอยเช็คระดับน้ำมันครับ
แต่ ถ้าปั๊มตรงนี้ดูครับ น้ำเข้าไปครับทำให้ เป็นโคลนเกิดโคลนครับ ทำให้การฉีดน้ำมันไม่สะดวกครับ
ครับผม เดี๋ยวเราจะทำการให้ช่างจัดการล้างเป่าให้สะอาดครับ เดี๋ยวขอดูในถัง
ลองทำความสะอาดดูครับ จะมีตัวนี้เปลี่ยนดิ
ไม่ได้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  ไม่
มันมีอยู่ที่รุ่นไหนวะ ข้างล่างอ่ะ นี่ครับ ตัวนี้ครับ สกปรกมากเลยครับ ดูครับ เดี๋ยวลองทำความสะอาดดูครับ
ครับผม
เสื้อกระติก
ก็
น้ำมัน
เป็นยังไงเอามาเลย
โอเคครับวันนี้เราช่างเนาก็มาช่วยกันนะครับ พอดีว่างงาน
ดูเบอร์ดูเบอร์ การในรุ่นกระจายเสียง
เดี๋ยวขอไทย รีวิวการในล้างเครื่องเช็คเครื่อง ตอนนี้ช่างเนาก็จะดูดเอาน้ำมันออกให้หมดเลยนะครับ ที่มันเหลือตกค้างอยู่ ออกมาว่าน้ำมันอาจจะหลงเหลืออยู่ครับ ใช้ปั๊มดูด
ปล่อยมันร้องช่างมัน หนีอย่างนั้น
โอเค
ไปไปไปเนี่ย
ตอนนี้กำลังทำการล้าง ใช้ลม
เราจะได้
ที่ตัดออก ตอนนี้ น้ำออกแล้วครับ แต่ว่ายังมีอาการอยู่ น้ำมันเอาน้ำออกแล้ว แต่ยังมีวูบๆอยู่ครับผม
น้ำออกแล้วแต่ยังไม่เสร็จครับ
<laughs> เดี๋ยวต้องรื้อดูปั๊มครับทีนี้เช็คปั๊มเลย ต้องรื้อเอาปั๊มออกมาล้างมาดูข้างในครับใต้ถัง โอ้ ตอนนี้ก็
ถ้าปั๊มนี่เอาไงเนี่ย
ต่อไปก็รื้อถังออกมา ล้างข้างในถังเลยครับ ดูดไม่ออกครับต้องรื้อออกมาล้างเลย
ดูตั้งเบรกหลังอะไร มือลิงเหรอ
นะ
เอาน้องถอดดิ
มันต้องขยายป่ะ เป็นยังไงก่อนเป็น
พิกเซลพิกเซลเจ็ดสิบ
หมายถึงแก้ยังไง
โหลดแป๊บนึงโหลดแป๊บนึง
แบตอ๋อนี่ป่ะ โอ้ โอ้ย สร้างก็ได้ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขอย้ายฝั่งดีกว่าครับมองติดหัวช่างครับ ข้างในน้ำมัน ทั้งน้ำทั้งสนิมครับเป็นสนิมเพราะน้ำเข้าไปในถัง ต้องออกมาล้างถังครับ อาการหนักครับตอนนี้
โอ้เป็นสนิมเต็มเลย
เป็นสนิมเนาะข้างในบอกเป็นสนิมเต็มเลยครับเดี๋ยวจะส่องดู ตามไปดูครับ ไหนขอดูข้างในถังนะครับ
เดี๋ยวถาดมาลองเนี่ยมันตั้งช่วยได้ด้วย
โอ้โหเดี๋ยว โอ้โห
เดี๋ยวรอด้วยนะครับ
คุณน้ำมันโอ้โหดูน้ำมันครับสีน้ำมันครับ
เจ้าได้4,000ตัว เมื่ออาจจะเกินมือได้มือ
เทียมนี่สิบ่ได้หมื่นซับบ่เนาะ
ดูครับดูครับดูน้ำมันสีน้ำมันที่ไหลออกมา โอ้ยอย่ายกต่ำมากเลยครับบางชัดตั้งกล้องครับ
มีแต่น้ำเลยครับ
โอ้มันมวนมองนี้แล้วมันมวนมองไอ้
มัน
บางนี่
แทบจะไม่มีน้ำมันเลยอ่ะมีแต่น้ำเลยอ่ะ
เนี่ยครับที่ออกมานะครับดูใกล้ๆครับ เห็นไหมครับน้ำไหลเป็นก้อนๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ
นี่คือความสรุปเนาะ
ข่าวจะโลกหมดอะไร
โอเคนะครับเดี๋ยวขอดู มุมกว้างครับ
สนิมเต็มเลยนะครับ
น้ำเข้าไปครับปรากฏเลยทำให้ถังข้างในเป็นสนิม ขอดูในถังครับ เห็นไหมครับสนิมก็แล้วก็น้ำเห็นไหมครับ นะครับดู
โอ้ขา แต่เป็นผมเราเฟซไป สวัสดี
ทางการเป็นสนิมแล้ว
สอบสกปรกกันบางอย่าง
ทั้งยืนทั้งนั่งเขย่าครับ
มันเป็นองค์กร ว่าหนีมาเย็นมาโอ้เป็น
ต้องผ่ามา
ตามของภาษาไทยมีแค่นี้
ใช้สูตรโบราณครับใช้ผ้า แล้วก็ใช้ไม้เข้าไปถูๆครับ เพราะว่าเรา มันต้องผ่าออกมามัน ทำยากครับต้องใช้ไม้ถูๆผ้าถูๆขัดๆ
ตัวขาลงไป
อ๋อยาได้บอก
แข้งขาลงไป
ปกติมันกันสั่นยาได้บอก อันนี้คือวิธี ของช่างโบราณนะครับ
อันนี้ ช่างยุค90
นี่ครับ
น่าจะได้แล้ว 80%
80% ครับ
90 หรือ 80 นี่แหละ
ก็
มันเอาเข้าไปได้แค่นี้
อ๋อทำได้แค่ 80% ครับ เพราะว่ามันอยู่ข้างใน โอแค่ไม่ให้มีเศษน้ำเหลือครับ เศษน้ำไม่ให้หลงเหลือ เดี๋ยวจะเอาลมเป่าล้างออกอีกทีครับจะเอาลมเป่าล้างอีกทีครับ โอเคครับ ตอนนี้กำลังจะใส่ ปั๊มเข้าไปครับ
น่าจะเหลืออยู่เนาะ
เพื่อน มีคนเห็นเราอยู่อ๋อเสือบอก
ต้องเปลี่ยนลูกยางนี่บ่วะ น่าจะต้องเปลี่ยนลูกยาง เข้าไม่ได้
เสร็จแล้วก็เปลี่ยนซีลตัวใหม่ครับ เพราะว่าตัวเก่ามัน โดนน้ำมันแล้วมันจะเปื่อยครับถ้าแกะออกมา มันจะบวมครับ
เดี๋ยว
เออโอเคโอเคหมอ เดี๋ยวเขายังทำใจบ่ได้อยู่หมอเอ้ยเขาอายวะ เขาขอเวลาทำใจก่อน <laughs> เดี๋ยวโทรหาถ้าเกิดมาจากไหน
มันมาใส่ได้หน่อยมั้ง
เออดีป่ะ
มันมา เข้าไป
อันนี้ก็เป็นการใส่ปั๊ม ใส่กิ๊บ ล็อก
โอ้รับรอง
มันต้องพูดเลยนะไม่พูดก็ไม่รู้
โอเคครับ ตอนนี้กำลังไอ้ขันน็อตให้แน่นก่อน
ใส่แล้วสิได้เป็นยูทูบเบอร์สมใจ
พอดี
เมื่อก็ไปเฮ็ดอีกจัก3-4 ชั่วโมงก็ทบไปเรื่อยทบไปเรื่อยก็ น่าสิสิ้นปีนี่น่าสิได้4,000
เดี๋ยวจะมี หนังสือเขียนไปด้วยให้ยืมเขียนโอเคครับ เมื่อเราขันน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการเสียบสายไฟ แล้วก็ สายน้ำมันสายปั๊ม
เอาลงไปเพื่อซื้อน้ำมันขวดนะพวก
เอาน้ำมันใหม่มาเติมครับแล้วก็ลองสตาร์ทดู
แล้ว ครับผม โอเคครับ โอเคครับเติมน้ำมันไป
โอ้
เดี๋ยวให้ช่างลองสตาร์ทดูครับ กำลังรอรอบอยู่ครับ
เอามันออกมาแล้วเพราะว่าเย็นแล้ว สงสาร นี่ไอ้หัวสี
เวลาเราลง
โอเคครับตอนนี้ก็อาการก็ดีขึ้นแล้วครับ ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วครับ ต้องใช้เดี๋ยวไปวอร์มเครื่อง สักรอบ สรุปผลก็คือว่าน้ำเข้าไปอยู่ในถังครับวันนี้แล้วก็เอาน้ำมันออก เสร็จแล้วก็ น้ำยังตกค้างอยู่ในถังน้ำมันก็ต้องถอดถังน้ำมันออกมาล้างครับมาล้างแล้วก็ มาเช็ดข้างในถังน้ำมันเช็ดเอาคราบน้ำ คราบสกปรกออกตะไคร่ตะกอนครับอยู่ข้างในถังน้ำมัน โอเคครับ โอเคครับตอนนี้ช่างกำลังประกอบอยู่ครับช่างเนาวันนี้ มาจากหนองบัวลำพูแล้วก็ช่างบอม มาจากขอนแก่นครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขอประกอบ เราจะได้ไปลองรถกันครับ ดูคันไหนไปคันไหนครับ ไปไหนล่ะรถ หายไปไหนแล้ว นะรถแรงไปไหนแล้ว โอ้ลืมซูมกลับ <laughs> เป็นไงครับเป็นไงครับช่างบอม ได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้ยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้เดี๋ยว
เสียงอันนี้ดังเลย
ต้องลอง ต้องมาเช็คไอ้
นี่ครับ
เดี๋ยววันนี้จะรื้อดูไอ้เซ็นเซอร์ ลิ้นเร่งนะครับ หัวฉีด
แต่ว่าซีรีส์เสร็จปั๊บ
ถ้ายังไม่หายก็ต้องไว้ไล่ไปตาม step ลิ้นเร่งมาล้างดูก่อนครับ เช็คดูก่อน วันนี้จะรื้อมาล้าง
เดี๋ยวมั้ย ที่ล่างก็ต้องแก้แล้ว
อ่ะแกะเลยครับแกะเลยครับช่าง เดี๋ยวลองทำการแกะก่อนนะครับ
โอ้มันน่าใส่น็อตได้ ยัง ยัง กำลังอันนี้อยู่กำลังบันทึกงานอยู่เดี๋ยวเขาเดี๋ยว
Stop stop ไอ้เดี๋ยวล็อกเลย
หลายแล้วเด่น
บันทึกเลยอ่ะหรือมา ถอดเสร็จแล้วก็ เราลอง
โอ้แน่นเปียเลย
มาดูหน่อย ดูตรงนี้ก่อน
มีอะไรครับตัวดาลิน
อะไรวะ
ตัวดาลินได้ใช่ครับ
ตัวนี้
นี่
ไหนดูตัวนั้น ในกล้องอยู่ไหนวะ ดูกล้องอยู่ไหนวะ ไม่เห็นวะ เออ เนี่ยมันเป็นข้างในครับเดี๋ยวลองมาล้างทำความสะอาดดู ครับผมโอ้ยหมอยเบิ้งจอยวะ ครับดูการเป่า ล้างหัวฉีด
บ่ค่อยมีได้หลังเรียนเนาะ
เดี๋ยวก่อน
อ่ะพอ
โอเค โอเคครับน้อง เราล้างเสร็จเราก็ประกอบเข้ามา เหมือนเดิมครับแล้วก็ลองมาดูที่ รอบใหม่ๆว่าเป็นยังไงอ่ะลองครับ ช่างบอมจัดการ โอเคครับ โอเคครับตอนนี้วิ่งได้115 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม โอเคครับ ขอขอบคุณช่างผู้สองคนช่างเนา จากขอนแก่น ช่างบอมจากร้อยเอ็ดหนองบัวลำพู <laughs> สลับกันเอานะครับช่างสองคนช่วยกันนี่ครับ ปรากฏเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับพี่น้อง จะได้ ไปเทสเบิ้งครับ ชอบเดี๋ยวให้ช่างประกอบให้แน่นหนาก่อน ถ้าเราล้าง ทำความสะอาดเสร็จแล้วมันใช้ไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยนใหม่เลยครับ แสดงว่ามันเสีย แต่ถ้าล้างแล้วใช้ได้ก็โอเคใช้ไปครับ ถ้าเราประหยัดได้ก็ประหยัดช่วยกัน
ช่วงนี้ช่วงโควิด
ตอนนี้เป็นช่วงโควิดด้วยครับ เงินทองก็หายาก
นั่นแหละ
ไปครับช่างบอมเทสครับ มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วเป็นไงครับ
เยี่ยมครับเยี่ยม ได้ครับ
โอเคโอเค ช่างบอมบอกว่าใช้ได้ โอเคครับ นี่ดูชมหน้า ไหนเปิดหน้าให้ดูท่านผู้ชมดูหน่อยว่าหล่อไหม
บ้านมันนี่รุ่นใดก็
นี่ครับนี่ครับนี
รุ่นใด
่